Can we just qualify uh, decentralization or devolution? Because there are countries where health systems have been
Please all the guests please remain on stage for photo taking.
ไปห้องที่สถาบันหลักแล้วแกก็เล่าเคส
มาเก็บกวาดเลยนะ
เราไปกินข้าวกันก่อนไหม
เสน่ห์เป็นไงบ้าง
อ้าว
สบายดีสวัสดีครับโอ้งานใหญ่เลยนะเนี่ย
ไม่เจอพี่เลยอ่ะ
โอ้โห
เสน่ห์เปลี่ยนเบอร์ไปแล้วไม่มีเบอร์พี่เลย
ใช่ใช่ใช่ไม่ได้โทรหาได้พี่กมลทิพย์ใช่ไหมดึงดึง
เออ
ดึงคนมาได้เลยเนาะดึงท่านรัฐมนตรีมาได้
อ้าวแล้วพี่ไม่เข้าไป
เอา
โฟกัสแก
This is the pride of
เรื่องเด็กสิทธิเด็ก
Thai society.
สิทธิเด็กจะได้ขายหมด
And unfair treatment that lay in the Thai system and acknowledges such brutality in Thai society, whether it be children, women,